ขวา เพราะคุณแมนพี่เจ๋งที่สุดเจอาเชิญมายืนประกบเลย
อ่ะเจอา
บอสมายืนทางนี้ลูกประกบเลย โอ้ยแค่หน้าตาก็หุ่นก็รู้แล้วใครมันกินขาด
ใครอ่ะ
บุญแมนสิครับผม
อ่า
พี่ม่อนเปิดเพลงให้หน่อยได้ไหมคะเพลงประจำตัวคุณบุญแมน เต้นพร้อมกันเลยให้เขารู้ไปเลย คุณมักล่องเทาเลย
ครับแม่
ผมเปลี่ยนทางแล้ว
เนี่ยตาลูกแห
ใส่เกงขาสั้นด้วย นี่เนี่ย
เป็นไงครับเป็นไง
เซ็กซี่ไหมคะเซ็กซี่ไหมอ่ะขยับมายืนตรงนี้ขยับมายืนตรงนี้ เห็นเกือบแล้วกูอยากเบิ่งคนเล็กมาเที่ยวนะ
เฮ้ย บ้านักเตะเซี่ยวหลินยี่
การแต่งตัวนี้คุณได้ inspiration มาจากไหนคะคุณ
รีบ
คุณได้แรงบันดาลใจมาจาก
หนังญี่ปุ่น
อ๋อ หนังญี่ปุ่นเสื้อนี้เขาเรียกว่าเสื้ออะไร
เสื้อมอม
เสื้อมอมกางเกงแบบนี้ดูมีสไตล์มากเขาเรียกว่ากางเกงอะไร
กางเกงสามส่วน
เสื้อมอฮอมกางเกงสามส่วนรองเท้าแบบนี้ดูมีสไตล์มากปกติถ้าคุณ JR ใส่มันจะดูแบบมันจะดู บ้านนอกอะเนาะแต่พอมันมาอยู่กับหนังหน้าคุณมันโอเคมาก
เริ่มแล้ว
อ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ที่รัก
บอสมึงไปอยู่ข้างหลังก่อนสิ
ที่รักไม่สนใจมือกลองเลย
บอสไปอยู่ข้างหลังก่อน
ไอ้พวกขี้เหร่นี่มันแย่งซีนคนหล่อ
ไปอยู่โน่น
ไอ้พวกขี้เหร่เราไปคนหล่อเขาจะเฉิดฉายรองเท้าแบบนี้เขาเรียกว่ารองเท้าอะไร
วัดสลิน
การแต่งตัวแบบนี้เขาเรียกว่าสไตล์อะไร
บลู คนสามารถเขาเยอะนะ
คุณรู้สึกยังไงเฮ้ยเขาร้องเพลงได้นะ
ร้องเพลงได้ด้วย
ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ได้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 
<laughs>